โอเคนะครับทุกคนแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว <coughs> เช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ผมคอแหบไม่รู้เป็นอะไรนะครับ <coughs> โอเคนะครับทุกคนแล้ววันนี้ผมจะมาสุ่มแปดหมื่นเหรียญ กับ <coughs> กับผมจะรีวิว Jack o' Lantern ตัวละครลับ ที่แบบว่าเหมือนแบบว่าเป็น limited ฟรีๆอะนะทุกคน <coughs> แต่ว่าเป็น limited ฟรีๆจากเอ่อโหมดฮาโลวีน difficult สีส้มๆเนี่ยนะครับทุกคน เป็นโหมดฮาโลวีนนะ บอกเลยเล่นไม่ใช่ง่ายๆนะครับทุกคนเพราะเลือดสามล้านสองแสนห้าหมื่นนะทุกคน บอกเลยไม่น่าไหว ลงคนเดียวไม่น่าไหวนะครับทุกคนผมก็เลยต้องมาเล่นเซิร์ฟปกตินะ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิว <coughs> Jack o' Lantern ที่ได้จาก ที่จะได้จาก ที่มัน ที่มันจะได้ ที่มันจะได้จากแบบว่าเล่นโหมดฮาโลวีนชนะนะทุกคน แต่มันจะไม่ขึ้นว่าจะได้ นะ มันจะไม่ขึ้นว่าจะได้ แต่ถ้าชนะเสร็จปุ๊บ มันก็จะพาเราว้าไปหน้าล็อบบี้ใช่ไหม นี่ผมว่าก่อนเลย นี่สวยไหมโมเดล หรือว่าครบจบทุกทีเดียว นี่ ปืน โหสวยมาก หัวนี่คือแบบเคร่งครัด ปากนี่แทบแบบว่า ปากฉีกอะ ข้างหลังบ้าง ข้างหลังขาขาด ขาขาด เหลือเส้นเอ็นเส้นเดียวนะครับ โอ้โหลอยได้ ว่าแต่ เหลือเส้นเอ็นเส้นเดียว what the hell แล้วก็แขนก็จะมีหนามปักอยู่นะ สี่แล้วก็ข้างหลังก็จะมีหนามอีกแล้วก็ทางทางแขวน เอ้ยทางแขนด้าน ด้านด้านขวาก็จะเป็นแบบว่า เหมือนเดิมคล้ายๆกับโมเดลนี้ คล้ายกับแขนแขนข้างซ้ายนะ นี่สวยไหมครับทุกคน ใครอยากได้ทักมานะ ผมมีสามตัวนะ ใครอยากได้ ใครอยากได้ คอมเมนต์มา ใครอยากได้คอมเมนต์มานะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เขาอ่า เขาอัปเดต เอ่อ เอฟเฟกต์ในการโจมตีของ Titan Cameraman อัปเกรด แล้วก็ Titan Cinemaman มาด้วยนะ แล้วก็ทุกตัวเลยนะทุกคน ทุกตัว แล้วก็ตัวใหม่ เช่น Jack o' Lantern นะ กด skip wave ไปเลย เขาเปลี่ยนที่ skip auto skip ใหม่แล้วนะทุกคน จะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะสีเขียว <coughs> ถ้าอยากได้ Jack o' Lantern คอมเมนต์มา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ บ๊ายบาย เอ้ย ยัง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  <coughs> ก็คือว่า วงเล็บ วงเล็บ วง เอ่อ เอ่อ ใส่ชื่อตัวเองมา ชื่อ ชื่อใน Roblox ตัวเองมา เดี๋ยวพี่จะ add ไปนะ แล้วก็ ให้ใส่ชื่อตัวเองมา แล้วก็ให้ใส่ชื่อใน Roblox ตัวเองมา แล้วก็ วงเล็บ เอ่อ ชื่อช่อง โอเคไหม แค่นั้นแหละทุกคนก็จะได้แล้ว ให้ฟรีนะ ผมมีแค่สามตัวเท่านั้นนะครับทุกคน ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มา ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับทุกคน อย่าดราม่านะครับ มาห้าคนจะรอดจะล่วงมาดูกัน ยูฮู โอ้โห ไททัน เอิ่มจะบอกอะไรให้นะ Titan Speakerman อัปเกรดมาแล้วแต่ผมยังไม่มีนะ เดี๋ยวผมไปหาแลกไม่ก็ หาสุ่มเอานะ เออ ตามนี้นะ ชึบอัพไปเลย โอ้โห damage นี่ก็เยอะ การโจมตี ก็คือสูงสุดก็คือ ศูนย์จุดแปด อืม แล้วก็ damage สามพันห้า อัพสูงสุด วง วง วงการโจมตีก็ ห้าสิบห้า นะ ถ้าอัพสูงสุด บอกเลยเยอะนะ แต่ต้องใช้ตังค์เยอะ คล้ายๆกับพี่ไททันคาเมล่าอัปเกรดนะ อ่า เดี๋ยว อัพกันก่อน ชึบ ชึบ วางไปอีกสักตัว ชึบ ห้าคนจะไหวไหมก่อนเถอะ นี่ก็อาจจะไหวก็ได้นะ เอ้าเรากด skip ไปแล้ว เรากด skip ไปแล้วนะ เขาบอกว่าให้เรากด skip skip อัพ โอ้โห ใช้ตังค์เยอะนะ เอ่อ ถ้ารวมๆแล้วนี่ เอ่อ ขั้นแรกหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บวกกับสองพันห้าร้อย แล้วก็ อะไรวะ ลืมแล้ว เออหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบวกกับ สามพันห้าร้อย แล้วก็ บวกกับ สี่พันห้าร้อย เอ่อ รวมๆแล้วแปด แปด พันแล้วแปด แปดพัน โหทุกคน รวมแล้วได้ ตัวหนึ่งต้องใช้ เอ่อ เอ่อหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ใช่ปะ ไม่ก็หนึ่งหมื่นสองพันนะ ถ้าคิดไม่ผิดอ่ะ ถือว่าแพงอยู่นะ การอัปเกรด ไม่ใช่เล่นๆเลยแหละ บอกไว้เกิน ไม่ใช่เล่นๆเลย <coughs> แต่ผมอีเตอร์เอกจะมาบอก อันนี้คือรูปปั้นคุณทารันติกที่ที่เขาทำ YouTube แล้วโดน โดนโดนกล่าวข้อหาอะไรไม่รู้ไปสองครั้งนะครับ โดนก๊อปปี้อะไรไม่รู้นะครับ นี่ครับ รูปปั้นคุณทารันติก หรือว่าเขาจะสื่อถึงคุณทารันติก หรือว่าเขาจะ อาร์ ไอ พี คุณทารันติก แล้วก็หลุมศพอยู่ตรงนี้ แต่ผมไม่รู้นะ ผมได้ยินข่าวมาจากเพื่อนบอกว่า Toilet Tower Defense เนี่ย <coughs> มันจะเปิดให้เล่นตอน งานปิดกล้วยไข่ แต่ผมไม่รู้จริงๆว่ามันจะเปิดตอนไหน แล้วผมไปดูคลิปคนอื่นมา เขาบอกว่า จะมาตอนที่ อืม เอ่อ อะไรวะ <coughs> จะมาตอนที่ปิด เอ้ย จะมาตอน เอ้ย จะรอ จะรอเจรจากับคุณดาฟักบูม แล้วก็ทีมงานของคุณดาฟักบูมนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยว่าใครถูกใครผิดกันแน่ ผมไม่รู้ เฮ้ย มีเพื่อนมีเหมือนเราด้วยว่ะ โอ้ว้าว <coughs> สวัสดีเพื่อน เรามีเหมือนกันเลย <coughs> เย่เย่เย่ ทำไมเราดีใจ แล้วก็ เพื่อนผมเต็มมาสิ เพื่อน ผมเต็ม โอเคมีการโอเคด้วย มา ระวังข้างหลังตัว นี่ โคตรเลี่ยมเรียง นี่เป็นไง ครบไหมสี่ สี่บวกสามมีเจ็ดเจ็ดตัวข้างหลังแปดว้าว ตึงอ่ะ จะรอดจะล่วงแต่ผมไม่รู้จริงๆนะว่าเว็บยี่สิบทำไมมันนานแปลกๆอ่ะ หรือว่าเขาจะรอแบบว่าแบบว่าไม่ให้ตังค์อัปเกรดอ่ะอืม แล้วค่อยให้ตังค์อัปเกรดตอนเออเออเว็บยี่สิบเอ็ดกับเว็บยี่สิบสองเว็บยี่สิบสองมันจะให้ตังค์ฟรีแต่เว็บยี่สิบเอ็ดเนี่ย เว็บยี่สิบเอ็ดเนี่ย มันจะมีบอสตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Jack o' Toilet นะ โคตรแย่ เลือดสามล้านสองแสนห้าหมื่นนะ ทุกคนทุกคนคิดว่าทุกคนจะสู้ไหวไอ้สู้ไหวไหมอะ ถ้าดูไม่ผิดจะสู้ไม่ไหวนะ โคตรแย่เลย <coughs> เออผมลืมอัปเกรดอะ สิบเจ็ดบินสุดบาน เอซาเฟเจอกันโอ้เนี่ย เล็บยี่สิบโคตรนานเลยทุกคนมาดูดิ เนี่ย นานเกินไปแล้ว โคตรนาน โอ้จะนานเลยอะ นานเกินไปเปล่า เออมันเกินไปเปล่าอ่ะ โอ้แย่มาก โอ้สวัสดีนาย นายคิดว่าเราจะไปรอดไหม เราจะไปต่อรอดไหมนายนาย Jack o' Lantern และผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งถ้าถ้าเกิดว่าอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปดูที่ช่องอื่นได้เลยนะครับเช่น เอ่อช่อง คาซ่า ก็เขาไม่ได้บอกวิธีทำ แต่ตอนนี้ผมรู้วิธีทำ ก็คือเล่นด่านนี้ให้ผ่านฮาโลวีนแต่มันจะไม่ปรากฏให้เห็นว่าเราได้ แล้วก็พอพอมา teleport มาหน้าล็อบบี้ แล้วแล้วก็กดไปที่กระเป๋าแล้วเราแล้วเลื่อนแล้วเราก็เลื่อน อ่าเลื่อนเลื่อนกระเป๋าไปล่างสุดแล้วเราก็จะเจอนะ นี่ไงมาแล้ว โอ้โหโคตรเก๋ yo man โอ้เราจะเราจะลวงนี้ เลือดน้อยเกิน ตาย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  skip wave กันหน่อยสิ ไม่มีตังค์เลยเว้ย เฮ้ย เราไม่มีตังค์นะเว้ย เราไม่มีตังค์แล้วนะเว้ย skip wave กันหน่อยดิ เฮ้ย skip wave กันหน่อยดิ เราจะไม่มีตังค์แล้วนะเว้ย เว้ย ไม่ skip wave หน่อยเหรอ โอ้แย่เลยอะ skip wave กันหน่อยสิ ต้องขายทิ้งเราต้องขายทิ้ง ต้องขายทิ้ง อย่าพึ่ง โอ้ยวางผิดตัว ชีวิต ได้ อ่า อ่า เออ เอ เฮ้ย นี่แหละทุกคนเลือดสามล้านต้องเล่นกับเพื่อนเท่านั้น เล่นคนเดียวอาจจะไม่ผ่านก็ได้นะ บอกเลย โคตรเล่น โคตรยากอะ มาแล้วเราเข้ามาการสุ่มถึงอะไรเนี่ยเพื่อนเล่นอะไรเนี่ยโอ้เรียกอะไรไม่รู้ เราก็จะทำการเข้าเซิร์ฟวีของเราเลยนะ ผมขอตัดเข้าเซิร์ฟวีเลยแล้วกันนะ เอิมทุกคนมันอาจจะไม่ทันแล้วจริงๆก็ได้นะ โอเค คลิปนี้ก็จะเป็นเพียงเท่านี้ คลิปหน้ามาต่อกันใหม่นะครับ คลิปหน้าเราจะมาสุ่มยาวๆกันเลยนะครับ จะให้หมดเงินแปดหมื่นไปเลยนะครับ เจอกันครับอากูใส่ยางอากูกินกาใส่ยางตา